เหรอ โอ้ยสงสารน่ะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไปไม่เอานะครับ ให้พี่แกมารับ เดี๋ยวพี่การจะ <laughs> เดี๋ยวพี่การจะลงไปรับนะครับผมใครที่ จริงๆนะอยากลงไปถ่ายรูปให้ทุกคนเลยนะ เพราะว่าแบบนานๆทีจะมาเนาะนะครับผมแล้วก็เป็นบ้านเกิดของ ใช่เพื่อนของกันนะครับผม ฤทธิ์นะครับก็เกิดที่นี่แล้วก็เมื่อเช้านี้ส่งไปถามบอกว่า เฮ้ย ฤทธิ์วันนี้มาร้อยเอ็ดนะอะไรอย่างนี้บอกว่าเฮ้ยมีงานร้อยเอ็ดทำไมไม่ชวนฤทธิ์ไปด้วยอะไรอย่างนี้อยากกลับบ้านคิดถึงบ้านนะครับผมก็ ไหนใครเป็นแฟนหมอฤทธิ์บ้างหมอฤทธิ์บ้าง เยอะเลยนะครับผมก็เป็นแฟนพี่กันพี่กันยังไม่มีแฟนนะครับผม เป็นแฟนเพลงแฟนเพลงแฟนเพลงน่ารักมากรักมากนะครับ ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ไฟมันตกอะดิ ไฟตกเดี๋ยวพี่กันตกไฟ นะครับแต่ว่าอ่ะมาให้ทั่วถึงนะครับผม โอเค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  ใกล้สงกรานต์กันแล้ว เล่นน้ำกันไหม ปกติเล่นน้ำที่ไหนครับก็คือตรงนี้เลยที่ผ่านมาเลยเป็นแบบว่ารถเล่นกันเต็มถนนเลยนะฮะทุกปี เริ่มตั้งแต่วันไหนเอ่ย13ป่ะ13 14นะครับผมก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมนะครับผมระวังด้วยเรื่องของการแบบว่าแต่งตัวหรือว่าเรื่องของการที่ขับขี่ยานพาหนะนะครับผมเอาละครับเพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้ไหนใครยังไม่มีแฟนบ้างขอดูมือหน่อยได้ไหม ไม่มีแฟนเนี่ยผมเชื่อว่า ใครที่เป็นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับผมต้องเคยมีแฟนมาแล้วแหละแล้วก็บางทีอาจจะเคยแบบว่าเฮ้ยเคยเลิกกับแฟน เพลงนี้ครับมอบกับคนที่ เคยรู้สึกว่าเราผิดหวังกับคนที่รักมาไม่เป็นไรครับผมจงย้ำไว้แล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้ว่าเขาไม่รักเรานะครับ หัวใจก็ยังไม่ฟังเอาช่วยกันร้องหน่อยแล้ว ยังหวังว่าเธอจะสนใจ ทั้งที่เธอ เห็นเราไม่มีความหมายเอาระวังระวังแต่เดี๋ยวไฟดูดตัดใจ ให้ลืมเธอลง เขียนลงกระดาษขอดูมือหน่อยหมดทุกอย่าง ความหลัง ที่เธอทำช้ำใจ ย้ำเตือนความจำไว้ตรงประโยคสุดท้ายว่าไงขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ ข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมันจะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริง เรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รักขอบคุณมากนะครับผมจ้าขอบคุณมากครับ Yeah ขอเสียงคนน่ารักอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ ขอบคุณมากนะครับผม ดูวิวสวยๆหน่อย yeah พร้อมๆกัน เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมันจะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริง เรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ พร้อมๆกันขีดเส้น ว่าเธอไม่รักก็ขีดเอาไว้ ว่าเธอไม่รัก ขอบคุณมากครับผม สำหรับกระดาษทิชชู่นะฮะ เอาละ